ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ในฉนวนกาซากำลังสร้างความสั่นสะท้านไปทั้งโลกและกระเทือนมาถึงประเทศไทยไม่เพียงเฉพาะชีวิตของคนไทยที่ไปทำงานที่นั่นแต่กำลังหมายถึงคนส่วนใหญ่ที่เป็นแรงงานไทยกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าแรงงานไทยวิกฤตจริงๆนะฮะ
อืม
จากจำนวน สองหมื่นเก้าพัน คนที่อยู่ในอิสราเอลนั้น
ครับ
ตอนนี้ก็ชีวิตก็ลำบากนะฮะ
มันสุ่มเสี่ยงต่อชีวิตสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องรายได้และสุ่มเสี่ยงต่อความปลอดภัย
ใน สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยอย่างน้อย ห้าพัน คนที่อยู่ในจุดวิกฤตเขาบอก
ครับ อืม
อ่าคำถาม ทำไมถึง ฮามาสถึงเลือกถล่มอิสราเอลในวันที่หกตุลาคม โอ้โหนี่ต้องย้อนไปหกตุลาของเขาแต่มันเช้าของวันที่เจ็ดบ้านเรา
เออ เช้าวันที่เจ็ดบ้านเราครับ
แต่ หกตุลานะก็คือเขาเลือกวันวอเวลานอเวลาทำอะไรปฏิบัติการแล้วแต่เขาต้องมีวันวอเวลานอ และวันวอเวลานอทำไมหกตุลาต้องย้อนไปปีเจ็ดสามนะครับ
ทวนกลับไปทางประวัติศาสตร์ครับ
ครับ
ในช่วงหกตุลาคมปีหนึ่งเก้าเจ็ดสาม
คือตรงหกตุลาบ้านเราเลยนะหนึ่งหกอ่ะ
พี่วีเขาเขาเรียกเป็น
สองพันร้อยหนึ่งหกอ่ะ
October War
ใช่ถูกต้องครับ
อ่าหรือภาษาอาหรับภาษาอาหรับิกบอกว่ายมคิปู
เออนี่ไงตอนนั้นทั้งอียิปต์และซีเรียเนี่ยลุมต้องจริงเขาบอกสี่ห้าประเทศนะ
ครับ
ลุมอิสราเอลนะ
อันนี้เขาเรียกเป็นแนวร่วม
ใช่
แนวร่วม
ถูก
กลุ่มอาหรับลุมถล่มอิสราเอลในวันไถ่บาปพอดีครับ
เพราะนั้นฮามาสเลยใช้ห้าสิบปีวันเวลานอห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย
อืม
มาถล่มอิสราเอลในวันที่หกปีนี้ครับ
และถึงตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ต้องบอกว่ามีผู้สูญเสียจำนวนมากกว่าที่หลายๆคนคิดครับข้อมูลเบื้องต้นนะวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ตอนเที่ยงนะฮะ
สรุปออกมาเป็นยังไงพี่วีครับ
ตอนเที่ยงบ้านเราก็คืออิสราเอลเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเก้าร้อยมากกว่าเก้าร้อยแล้วกัน
เห็นแล้ว
นะอิสราเอลมากกว่าเก้าร้อย
อ่า
ปาเลสไตน์เนี่ยมากกว่าหกร้อยแปดสิบ
ครับ
ยอดผู้บาดเจ็บเนี่ยเกิน สองพันหกร้อย แล้วอิสราเอล
ปาเลสไตน์
สองพันแปดร้อย เกิน ตัวประกันที่ถูกฮามาสจับในฉนวนกาซาเนี่ยมากกว่าสามสิบราย
อืม
นะฮะในนั้นมีของเราอยู่สิบ สิบเอ็ดราย
ครับ
จรวดที่ยิงจากฉนวนกาซาเนี่ย สี่พันห้าร้อย ลูกแล้วครับตอนนี้ยิงกัน
โอ้โห
อย่างขั้นต่ำนะบวกพลัดพลัดนะ
อ่า
เป้าหมายกลุ่มฮามาสที่อิสราเอลโจมตีสำเร็จกี่จุดแล้วหนึ่งเกิน หนึ่งพันสามร้อย จุด
นั่นแสดงว่าปฏิบัติการและความปลอดภัยในพื้นที่กำลังล่อแหลมอย่างยิ่งครับ
ครับ
นี่คือพื้นที่ที่เป็นจุดชนวนของความขัดแย้งที่เรียกกันว่า ฉนวนกาซาหรือกาซาซิตี้ครับ
อืม
อยู่มุมเนี้ยครับ
ตรงนี้ฉนวนกาซา
นี่
นี่เวสต์แบงค์เทลอาวีฟอืม
ใช่ นี่พื้นที่ตรงนี้ครับ นี่คือพื้นที่ของกาซา
ครับ
พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ของอิสราเอลถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่ง
อืม
ฝั่งหนึ่งคือฉนวนกาซาฝั่งหนึ่งคือเวสต์แบงก์ซึ่งเป็น
ครับ
กลุ่มของปาเลสไตน์ส่วนใหญ่ครับ
ครับ
นครเยรูซาเล็มอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ต้องห้าม
ครับ
นะครับพื้นที่กลางครับ พื้นที่ฉนวนกาซามีพื้นที่เล็กๆจิ๊ดเดียวครับสามร้อยหกสิบห้าตารางเมตรครับมีความยาวทั้งหมด สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบหกกิโล
เหรอ
ความความกว้างของพื้นที่ประมาณสักสิบกิโลครับ
ครับ
ความหนาแน่นต่อคนเราบอกว่าต่อคนของประชากรอยู่ในฉนวนกาซาเนี่ยพี่วี ห้าพัน คนต่อตารางกิโลเมตรครับ
อืม
อืม
ปาเลสไตน์และเวสต์แบงก์เนี่ยมีขนาดประมาณจังหวัดชุมพรนะ
อ่า
ฉนวนกาซาเนี่ยมีเล็กกว่าสมุทรสงครามของเราอีก
ใช่
ครับ
เพราะแค่สามร้อยอ่า สามร้อยหกสิบห้าสมุทรสาครเราสี่ร้อยสิบหกครับ
ครับนี่ขบวนของเราสี่ร้อยสิบหก
อ่า
สามร้อยหกสิบห้าใช่ไหม
ใช่
แน่
นี่คือ
นครพนมโอ้โหเนี่ยพัน
ใช่
ครับ
พื้นที่ตรงนี้แหละกำลังกลายเป็นชนวนความขัดแย้ง
ครับ
ที่ตอนนี้ กำลังคุกคามโลกครับ
แน่นอนครับพูดถึงว่าแรงงานไทยกำลังวิกฤตเนี่ยไปดูแรงงานไทยในอิสราเอลก่อนนะครับมีทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ คนอันนี้แรงงานของ
ของไทยที่ที่ไปทำงานนะ
นี่ของกระทรวงแรงงานนะ
ครับ
ของนายจ้างเนี่ยเขาบอกประมาณ ห้าหมื่น นี่ของกระทรวงแรงงานนะ
อืม อืม
ของกระทรวงแรงงาน สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยผ่านระบบเนี่ย สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ไม่ผ่านระบบอีก สี่พัน
โอ้
สองหมื่นห้าพัน ใน สองหมื่นห้าพัน ที่ผ่านระบบ เป็นชาย สองหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คนเป็นหญิง
ครับ
หกร้อยห้าสิบ ส่วนใหญ่แล้วแรงงานเป็นผู้ชาย
อืม
นะนี่คือ สองหมื่นเก้าพัน ที่มาจากไหนบ้างครับ
เราภาวนาให้คนเหล่านั้น ที่เป็นคนไทยปลอดภัยและภาวนาให้ความขัดแย้งในพื้นที่ฉนวนกาซากับอิสราเอลซึ่งตอนนี้กำลังคุกรุ่นทีเดียว สงบโดยเร็วครับ
ตอนนี้ใน สองหมื่นเก้าพัน หรือว่า สามหมื่น เนี่ยต้องการเดินทางกลับไทยตอนนี้แจ้งเจตจำนงมาแล้ว สามพัน คน เออ
จากแรงงานไทยประมาณร่วม สามหมื่น ครับ
ใช่และอย่างที่บอกอยู่ในจุดเสี่ยงอ่ะใน สองหมื่นเก้าพัน ใน สามพัน เนี่ยนะ ห้าพัน คนอยู่ในจุดเสี่ยงบริเวณฉนวนกาซา
ผมว่า รัฐบาลและกระทรวงการต่างประเทศต้องทำงานหนักเลยครับเพื่อที่จะดูแลไม่ให้คนไทย ที่อยู่ในอิสราเอล ได้รับความเดือดร้อนจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครับ
ตอนนี้แรงงานไทยคณะแรกสิบห้าคนจะถึงไทยเนี่ยสิบสองตุลา
สิบสองตุลานี้นะ
นะ ใช่แล้วก็คณะที่สองเนี่ยจะถึงไทยแปดสิบคนวันที่สิบเก้า
อืม
จำนวนผู้ขอเดินทางกลับเนี่ย สามพันสองร้อยยี่สิบหก คนตอนนี้ตัวเลขนะตอนนี้อัปเดตบาดเจ็บเก้าคนเสียชีวิตไปสิบแปดนะพี่โอถือว่าประเทศไทยเอ่อเป็นพลเมืองไทยเนี่ยในจำนวนนานาชาติทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิตมากสุดนะของอเมริกาเนี่ยอยู่ประมาณเก้าคนนะ
ของไทยสิบแปด
สิบแปดนะครับ
ถูกจับเป็นตัวประกันสิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคน
ยังล่อแหลมอย่างยิ่งต่อชีวิตของแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลครับ แรงงานไทยตอนนี้ถ้าถามว่าเป็นกลุ่มไหนบ้างอยู่ที่ไหนบ้างที่ถูกจับกุม
ที่ถูกจับกุม ต้องถูกจับกุมสิบเอ็ดคนเนี่ยต้องบอกเป็นผู้ชายเนี่ยสิบ ในสิบเอ็ดนะผู้ชายสิบผู้หญิงนี่หนึ่งและในสิบเอ็ดนี่นะมาจากไหนบ้างมาจากอุดรธานีห้า ผู้ชายสี่แล้วก็ผู้หญิงหนึ่ง
ครับ อืม
นครพนมสามสุรินทร์หนึ่งศรีสะเกษหนึ่งแล้วก็นครราชสีมาโคราชเนี่ยอีกหนึ่งนี่คือสิบเอ็ดแรงงานไทยที่ถูกจับกุมนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นคนในภาคอีสานที่ไปขายแรงงานและหวังว่าคุณภาพชีวิตตัวเองจะดีขึ้นครับเพราะรายได้จากการไปทำงานที่อิสราเอลต่อหัวต่อคนต่อเดือนค่าเฉลี่ยตกประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น บาทอันนี้ขั้นต่ำแล้วนะ
ครับ
และที่เหลือในสภาพการจ้างมันเป็นการจ้างงานแบบรัฐจีต่อจีเพราะฉะนั้นความมั่นคงในการทำงานและรายได้มันมั่นคงแต่เกิดความร่อแหลมจากความขัดแย้งและถึงตอนนี้อิสราเอลประกาศชัดเจนปิดฉนวนกาซาในทุกๆทางตัดน้ำตัดไฟ
ครับ
ตัดพลังงาน
อืม
เรียกว่าพร้อมที่จะเกิดแรงปะทุขึ้นอย่างรุนแรงได้ทุกเมื่อครับ
ครับแน่นอนครับพอพูดถึงตัวประกันสิบเอ็ดคนเนี่ยรัฐบาลไทยไม่ได้หยุดนิ่งนะฮะก็คิดหาวิธีจะเอาตัวประกันนี้กลับคืนมาได้ยังไงตอนนี้มีสองแนวทาง
ครับ
แนวทางแรกเนี่ยตัวแทนรัฐบาลไทยพบกับตัวแทนรัฐบาลปาเลสไตน์ที่มาเลเซีย
อืม
เจอที่มาเลเซียนะเพื่อหาทางช่วยเหลือคนงานไทยที่ถูกจับกุมเป็นตัวประกันออกมาอันนี้แนวทางแรกใช้มาเลเซีย
ครับ อืม
เป็นพื้นที่กลางในการพูดคุย
ครับ
แนวทางที่สองตัวแทนรัฐบาลไทยเจรจาผ่านตุรกี ให้ช่วยเจรจากับฮามาส เพื่อให้ปล่อยตัวประกันคนไทยทั้งสิบเอ็ด
อ่า แปลความง่ายๆ
ครับ
การทูตไทย ทำหลายหลายหน้าพร้อมๆกันครับทูตไทยประจำอิสราเอลมีครับ
ครับ
และเราก็เจรจาความแต่การทำงานร่วมกันกับปาเลสไตน์จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้พลังทุกๆทางที่เป็นพันธมิตรเพื่อทำให้คนไทยปลอดภัยครับ
ครับ
คนไทยไปทำอะไรอยู่ที่อิสราเอล
อืมสี่สี่สาขาอาชีพครับ
สาขาใหญ่ที่สุด
เกษตรใช่ไหม
เกษตรครับ
โอ้โห
ไปปลูกพริก มะเขือเทศนะครับผัก ผลไม้มะละกออะไรต่างๆคนไทยเก่งในเรื่องราวเหล่านี้ครับ
แรงงานไทยครองสัดส่วนภาคเกษตรเป็นแรงงานด้านนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ภาคบริการและร้านอาหารคนไทยเป็นเชฟและกุ๊กเนี่ย
อืม
ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในร้านอาหารไทยจีนและญี่ปุ่น
ครับ
อย่างก่อสร้าง นะแรงงานโรมาเนียจีนและตุรกีเป็นสัดส่วนหลักนะ
อืม
ไทยยังไม่ใช่
ครับ
แล้วก็ยังดูแลคนพิคนชราคนพิการคนป่วยฟิลิปปินส์เนี่ยอันนี้ครอง
ร้อยละเก้า
ร้อยละเก้าครองนะครับ
อืมอันนี้ข้อมูลจากสถานทูตครับปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้และเป็นที่วิตกกังวลสำหรับแรงงาน ที่ ไปหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอยู่ที่อิสราเอล คือการขายแรงงานออกไปครับ
โอ้นี่ที่กลัวคือกลัวแรงงานที่ถูกจับตัวประกันเนี่ย
ใช่
ว่าจะถูกขายทอดตลาดนะ
อ่า
ขายทอดตลาดนะมันเหมือนความแบบกลัวเหมือน
มันเป็นวัฒนธรรมโบราณของกรีกโบราณนั่นแหละพี่วี
โอ้นี่ เหมือนทาสเลยนะนี่แบบทาสโบราณเลยเนี่ยไอ้นี่สิ่งห่วงมากตอนนี้ได้ข่าวทำให้วันนี้สามรัฐมนตรีฮะ
ใช่ อืม ครับ
สามรัฐมนตรีต้องออกมาพูดเรื่องนี้เลย
รัฐมนตรีแรกคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพิพัฒน์รัชกิจประการครับ
รัฐมนตรีท่านที่สองคือรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตอนนี้รักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่นะออกมาพูดเรื่องนี้และ
ใช่
ท่านที่สามคือรัฐมนตรีต่างประเทศไปฟังสองรัฐมนตรีก่อนก็คือรัฐมนตรีพิพัฒน์กับรัฐมนตรีภูมิธรรมพูดถึงแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันขายทอดตลาดมีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหนครับ
อืม
ตรวจสอบเรื่องนี้เป็นการด่วน พร้อมกับให้ประสานกับทางสถานทูตไทยในอิสราเอล ว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในขณะที่พวกเราลำบากอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบดำเนินการ แล้วก็ขอความร่วมมือจากรัฐบาลอิสราเอล ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเมื่อท่านสามารถประสานกลับมาได้เนี่ย ก็แสดงว่าท่านยังอยู่ในสถานที่ที่สามารถสื่อสารได้นะครับ เราก็จะรีบดำเนินการ ซึ่งขณะนี้ได้สั่งการไปที่ อัครราชทูตแรงงาน ของประเทศไทยจับประจำกรุงเทลอาวีฟเรียบร้อยไปแล้ว
ท่านก็ได้กำชับนะครับว่าให้พวกเราทุกคนเนี่ยก็จับตาเรื่องนี้แล้วก็ ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าก็ท่านก็เป็นห่วงคนไทยที่อยู่ที่นั่นตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนของเราที่อยู่ที่กรุงเทลอาวีฟก็ทำหน้าที่เต็มที่นะครับในทุกจุด ก็พยายามวางจุดประสานงานแต่ละส่วนไว้แต่ว่าขณะนี้เนื่องจากว่าสถานที่สถานการณ์ตรงประเทศเนี่ยมันก็กว้างนะครับแล้วก็ส่วนที่อยู่ในจุดเกิดเหตุจริงๆเนี่ยก็ยังติดต่อยากลำบากนะครับก็ก็พยายามทำตอนนี้แต่ละส่วนที่เขาอยู่แล้วก็มีได้ได้ยินว่ามีการไลฟ์ออกมาหรือหรือเคลื่อนออกมาเนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งที่เราห่วงใยเจ้าหน้าที่ก็ได้พยายามจะเข้าไปในจุดประสานงานตรงนั้นนะครับเพื่อจะหาทางช่วยเหลืออยู่
ทั้งสองรัฐมนตรีก็หวังว่าจะช่วยเหลือออกมาได้ และก็สิ่งที่ความวิตกเรื่องของการเอาแรงงานเหล่านี้ไปขายทอดตลาดเนี่ย
อืม
จะไม่เกิดขึ้น และรัฐมนตรีต่างประเทศคุณปานปรีนะฮะก็พูดเหมือนกันว่า เราไม่ได้มีความขัดแย้งกับทั้งสองฝ่ายเราเป็นคนทำงานไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะมาทำร้ายคนไทยเพียงแต่ตอนที่ชุลมุนคงไม่สามารถรู้ได้ว่าใครเป็นใครจึงจับไปหมด
อืม
แต่เชื่อว่าน่าจะปล่อยตัวมาทั้งหมด
สาธุ
ครับ
ขอให้เป็นแบบนั้นครับสถานการณ์ตอนนี้จากความขัดแย้ง ในฉนวนกาซา จะก่อปัญหาลุกลามบานปลายใน กลุ่มประเทศอาหรับหรือไม่และคนไทย จะปลอดภัยหรือไม่เราฝากความหวังไว้ที่เดียวครับนั่นก็คือรัฐบาลไทยจะต้องทำงานในเรื่องราวเหล่านี้อย่างเต็มที่เพื่อคนไทยให้ปลอดภัยทุกคนครับ